ช่วงที่2ของเทปสุดท้ายนะจ๊ะจิกแสกหน้าน้ำตากามเทพครับ
ครับผม อ่ะไปต่อเลยเนาะเบรกที่2ไปเชิญชมครับ
ผู้หญิงคนนั้นมันคือใครอะ
ใครน่ะเหรอคะ
ชูรูปขึ้นมา
คนนี้ไงล่ะคะ
เออ
นี่คือผู้หญิงที่เคยปอกลอกคุณพิสิทธิ์เจ้าของกระเบนรีสอร์ทจนสิ้นเนื้อประดาตัว และตอนนี้ลูกชายของเขาที่ชื่อพิสารก็ต้องออกมาแก้แค้นแทนพ่อของเขา จนตัวเขาเอง ต้อง
ไม่
อิน
จริง
นางรักเขา
รูปนี้
ชลลี่จะบอกความจริงกับทุกคน
ไม่นะ ถ้าเธอรูปนี้ให้ทุกคนดู ชีวิตฉันจะต้องจบสิ้น
อันนี้ก็ขำดี
ทุกคนจะรู้ความจริงว่าฉัน
ก็เทคดราม่าไปเลย ฉันอะไร
ถ่ายรูปกับตาแก่คนหนึ่ง
เออเลิศ เออดี
นี่ขำอะไรคะ นี่มันหลักฐานสำคัญนะคะ
หลักฐานอะไรไม่ทราบ ก็แค่รูปถ่ายกับคนคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
อือหือ
มีหลักฐานอะไรไม่ทราบว่าฉันปอกลอกไอ้พิสิทธิ์มัน
อืม
ส่วนลูกมันเนี่ยอยู่ไหน ก็ไม่มีใครรู้
อืม
เออโอ้บีบแผลด้วยโอ้เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
แต่ละ
แกจะทำอะไรฉันได้
คนในบ้านไม่เคยรู้เรื่อง
กรี๊ดจริงดีกรี๊ดจริงดี
อีกเดี๋ยวเนี่ย ฉันก็จะได้เป็นนายใหญ่บ้านหลังนี้แหละ
อะไรมาก
คิดดูดีๆนะ
ผมพี่ปุ๊กกี้แห้ง
นี่นางดูนะกล้องนะ
ขาฉันขึ้นมาเมื่อไหร่
ก็เนี่ยรู้ภาพมันเห็น
จะไม่มีที่สุขหมุนนอน
ชุดนางดีมากทุกอย่างดี
แพ้ว่ะ อย่ายอมสิชน
นางแพ้
เอาล่ะครับ
ฉันต้องสู้นะ
ที่ผมเชิญทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้
เอาทนายอ่านเนาะ
เพราะคุณท่านสมหญิงอมราพร ประมุขบ้านหลังนี้
เธอหวังด้วยเหรอเธอมานั่งเนี่ย
ต้องการให้ทุกคน
อย่ากังวล
มาร่วมรับฟังร่างพินัยกรรมถ้าพร้อมแล้ว
อย่าบอกว่าเธอเลือกกลุ่ม RH บวก
ผมเริ่มอ่านเลยนะครับ
เหมือนอยู่คนละโลกกันหมดเลยอะแสงอะ
คุณแม่คะ แล้วคฤหาสน์บ้านอมราพรหลังนี้ รวมถึงทรัพย์สมบัติอื่นๆ พวกเพชรนินจินดา แล้วก็เงินฝากในบัญชีธนาคาร ไม่ทราบว่าคุณแม่จะมอบให้ใครเหรอคะ
ฝั่งสองเนี้ยยังโอเคอยู่นะอยู่ใกล้กันฝั่งซ้ายกันเนี้ยแต่ฝั่งนู้นอะ
คุณแม่
ฝั่งชาวีกับ
คุณแม่อย่าบอกนะคะว่าคุณแม่จะมอบให้
ใช่ คฤหาสน์หลังนี้ เครื่องเพชรต่างๆทองคำทั้งทองแท่งและทองรูปพรรณและเงินในทุกๆบัญชีของฉัน ขอยกให้กับ นางสาวไพลิน อมราภรณ์
โอ้ตาย ไป standby เนาะ
<laughs> รอ
ผู้หญิงคนนี้คือใครคะคุณแม่
ดิฉันไพลินอมราพร หลานสาวคนโตของคุณย่า ลูกของนายลิขิตและนางนาตยาอมราพรคนที่ถูกคุณสั่งฆ่ายังไงล่ะคะคุณหญิง
จริงเหรอครับคุณแม่
ชาวี ชาวีจะเชื่อใครลูกนี่แม่นะแต่อีเนี่ยมันนางผู้หญิง18มงกุฎ
ฉันคนหนึ่งล่ะ ที่เชื่อ
คุณแม่เชื่อมันได้ยังไงคะคุณแม่ก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่านางนาตยากับลูกของมันตายเพราะแท้งไม่ใช่เพราะหนูหนูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
แต่นี่ยังไม่รู้ว่าเป็นไพโรจน์
กล่าวหาว่าฉันบงการ แกเอาหลักฐานมายืนยัน
หลักฐานอยู่ในมือผมแล้วครับ
โอ้ยเขาตัดออกหมดเลย
นี่คือจดหมายของคุณพ่อของผม นายแพทย์เทพชัยรามาธิบดินทร์ หรือหมอเสง ซึ่งคุณหญิงแม่น่าจะรู้จัก
นามสกุลนั่นเลยเหรอ
รามาธิบดินทร์
ในวันที่คุณนาตยาคลอดไพลินออกมา คุณพ่อของผม ถูกจ้างวานจากคุณหญิงแม่ด้วยเงินก้อนโตเพื่อให้เปิดทางให้คนของคุณหญิงแม่ พาตัวไพลินไปฆ่า และนั่น เป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของผมต้องฆ่าตัวตาย
เรื่องอย่างเงี้ย จะให้มันจบง่าย
ๆปืนต้องมีปืน
มันก็ใช่ที่
เพราะมันอีกแสงหนึ่งถูกไหมแต่มันคือแสงเดียวกันนั่นแหละแต่มันคนละมุมอ่ะ
อยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม
อยู่ด้วยกันตลอดไม่เคยแยก ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใจเย็นนะครับคุณแม่
เพราะเนี่ยแสงเมื่อกี้โอเคแล้ว
แต่เวลาที่เป็นภาพฟอนต์หน้าไม่ได้
ฉันทำทุกอย่าง
อ้าวตกลงหญิงแม่เป็น
เพื่อที่ฉัน
ทุกอย่างจริงเหรอนึกว่าหญิง
และลูกๆของฉัน จะได้ในสิ่งที่ฉันสมควรจะได้ ไม่ใช่ไหมไม่ใช่แก นางเด็กคนสวน น้องมารหัวคนน้องชุบมือปาก พวกแก อย่าตามมานะ
เห็นไหมเมื่อกี้บอกว่านางเด็กคนสวน
ใช่คือแม่รู้อยู่แล้วป่ะ
ไม่เพราะเขาตัดออกอ่ะเดี๋ยวพี่เล่าเดี๋ยวพี่บอก
ตกบันไดไหมตกบันไดหน่อย
ตอนเวทีนะ สุด
เอายิง
รู้สึก ว่า
เอาโดนหัว
มันเป็นกรรมเทพ
มันโฟ
โอ้ยแบบ
โอ้โหตาย
แซนนีมากแซนนีมาก ดุกดุกดุกเลยอ่ะ
ไม่แต่หญิงแม่รู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่แล้วไม่ใช่หรอที่เจอแหวนอะ
อ๋อใช่คือแต่หญิงแม่รู้ได้
แต่คนอื่นอะไม่รู
คนอื่นอ่ะมันไม่เค้ลียร์
พอเมื่อกี้ พอหญิงแม่พูดปุ๊บทุกคนไม่มี react ตกใจแสดงว่ารู้อยู่แล้วที่พี่เติ้ลตัดบอกว่าตัดอ่อก
ใช แต่ทีนี้ประเด็นคือตอนถ่ายมันจะอย่างนี้เลยว่าเหมือนแบบก็จะงงว่าเรามาจากไหนแล้วมันจะเป็นแก๊กว่าไพลินมันจะบอกว่าจำฉันไม่ได้เหรอคะนางก็จะหยิบหนวดขึ้นมาแปะพอหยิบหนวดขึ้นมาแปะทุกคนในนั้นจะแบบไพลิ
คือจริงๆตอนถ่ายมีใช่ไหม อืม อ๋อ
น มันจะเป็นมุกเลยซ้ำว่าพอหนวดออกใครอะอย่างนี้เลยเหมือนแบบว่าโง่มากขนาดว่าติดหนวดแล้วจะรู้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลามันไม่พอคงตัดออกนะฮะ
เออ อืมแต่พอตัดออกมันก็ lost นะ
ประชามาจากกระจายแล้วมันก็สำคัญแหละเพราะว่านางอุตส่าห์ปลอมตัวมาเป็น
ประเด็นหนึ่งเออ ใช่ ถูก
คนสวนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้โอเคอันนี้เรารู้เพราะเราถ่ายอยู่ตรงนั้นไง
ครับ อืมอืม
แล้วก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องแสงแหละ
อืม
มันคนละดูคนละตา
มัน balance ไม่ลงไม่รู้เราก็ไม่รู้เทคนิคด้านแสงอ่ะ
เราว่ามันเป็นไปได้คือมันอาจจะใช้กล้องที่ตัวที่มาเก็บเพิ่มอะกล้อง
อ่า
อาจจะจังหวะนั้นมันเวลามันผ่านไปแล้วแสงไม่ลงเราไม่ลงแน่นเหมือนกัน
แต่ก็ต้องมีวิธีในการเซตหรือปรับ
ใช่เพราะว่านี่มัน
ภาพให้มัน smooth อ่ะ
อันนี้มันดูชัดมากเพราะเรายังงงว่าเอ๊ะเพราะตอนถ่ายจำได้ว่าอยู่ด้วยกันหมดไงก็เลยงงว่า
ก็เนี่ยตอนแรกจะถาม
ทำไมมันดูโดด
หลังกล้องด้วยซ้ำว่าแบบมีใครกลับก่อนหรือเปล่าเลยต้องทำอย่างนี้
ใช่ใช่ไม่อยู่ถ่ายกันฉากมันจนครบหมดจนยิงกันนั่นแหละล่วงลงมานั่นแหละแต่เราชอบ
อืม จ้ะ
stand in นะดุกดุกดุกดีอ่ะอันนั้นไม่ใช่กิ๊กนะ
เออ
เป็น stand in
อ่ะเบรกกัน
โอเคน้องนั้นไม่มีอะไรเนาะมีอะไรมาโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูต่อนะ
จ้ะ
ว่าหญิงแม่อ่ะก็ถ่ายเอามาพลาดไหมล่ะ
ก็พลาดแหละมั้ง
อ่ะ
พลาดแล้วสำนึกได้
เดี๋ยวมาดู
ถ้าไม่พลาดก็ต้องบวชชีแล้วแต่
เดี๋ยวมาดูกันเบรกหน้าจ้า
จ้ะ